สวัสดีจ้า มาจากวันนี้มากินส้มตำอีกแล้วนะคะ ส้มตำ ส้มตำ ตำส้มมะละกอ กินกับขนมจีนจ้ะ ขนมจีนเส้นเล็กๆ เส้นขนมจีน สุดยอดพี่น้อง นี่ ตำเองจ้ะพี่น้อง แซ่บบบุ อืม อ่ะแซ่บ ผักกับชิมีผัก อืมชะอมผักขา สะระแหน่ อืม
โอ้ ยปุ้ย
แลดิสผัวมาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ยกินอีกแล้วอยากกินอีกแล้วกินอะไร
กินกับอันนี้พี่น้อง ไก่ยอผัวมาอีกแล้วพี่น้องจะแม่นคักแม่แน่ได้ผัวก็ได้ แซ่บไปอ้ายมันนี่
อืม
มันแซ่บ กินมา
ใช่ป่ะ
แซ่บ
อืม
กินมา
กินเลย
ฮะมา เอากองเมีย กินพี่เดียวหมูแน่ก็ไปเลยเนาะ
บ่
พริกพี่น้อง พริกหวานคือเราหรอมัก อืม อืม อืม
หมูยอบนเลย
ไก่ยอ
ไก่ยออ่ะ อืม
พริกหวานพี่น้อง อืม
ทำยังไงพี่น้อง ร้อยกินคนเดียวเมียเลย ยังกินคือเก่า อืม
รู้ป่ะ ใส่มั้งอะ
ครับ
เมียทำเองนะนี่
สุดยอด สาระแหน่ เออสาระแหน่จัง อืม
แบบ
แบบว่า อร่อย
แซ่บพี่น้อง อืมอายกันบ่
จืด
อ่ะ
จืดแต่แซ่บอยู่
แต่เราขึ้นมาเนาะ มันขึ้นกับประมาณอ่ะ
มันคือหัวไชเท้า
มา กินกับอันนี้คือแซ่บเลยจ้ะ
กิน
กินกับปลาซาบิมาเออ
อืม
กินกับปลาสมมา
ผสม
แซลมอน
วาซาบิมันหินแล้ว
ประมาณกินกับปลาแซลมอนนะ มากเลย ผสมไง
อืม
คือเราตัวใส่ความมือแล้ว ขา
ขา
อืม อืม
เนี่ยว่ากินกับตำบักหุ่ง หน่วยใหญ่ต้องกัดก่อนบ่
เดี๋ยวจะมาก็
กินมือพี่น้องเลย ต้องแซ่บ
เอาเหรอสองสอง
บ่
เอามาให้เลยเอาปะ
อืม เบอร์อรรถรส
พริกนี่ก็อร่อยเลย
ขนมจีน กินขนมจีนดีกว่า เออไม่ติวเนี่ย อืม
อืม
ต้องกินข้าวปม
หน่อออก
ๆกินข้าวปมๆพี่น้อง
อะไรใครย้อย
อืมนี่นะ
เราไม่อยากเนี่ยหลาย ให้กินพริกอันนี้บางแซ่บเลย
อืม
อืม หอมมาเม้น
สะระแหน่
ก็คือเนี่ย
สะระแหน่ เรียก
ใครล่ะสาระแหน่
นี่ไง เรียกอะไรนะ
ผักขะแยะ
ผักขะแยะ
อืม อยากมากินเลย
เดี๋ยวทำมันไกลกัน
ไก่พวกมีหนูกินมาแล้ว ก็แดกเย่เป่า
อืม เผ็ด เริ่มเผ็ดแล้วเนี่ย เรากินเผ็ดบ่ค่อยได้ปานใด
ขนมหวานเนี่ย ขนมหวานได้เท่า
เริ่มเผ็ดแล้ว เริ่มร้อนปากแล้ว
ไม่หนวดแล้วว่าใครมัก ตอนแรกก็อยากหยาด อยากแย่ง
อาศัยกินแบบ กับแกล้มมันพี่น้องอาศัย
<laughs> กินเครื่องเคียง
อาศัยกินแบบกับแกล้มมัน กับแกล้มไก่ย่อ ห่อด้วย ไก่ยอ แล้วก็มุมเข้าปากนะ
มองบบ
อืม ตามด้วย สะระแหน่ อืม แย่งกินเดียวบ่อิ่มอีก
ให้
เมนูละ
แซ่บคือเก่า หญ้ายังกินมันแซ่บ
อุ้ยอันนี้ปูบ่ อุ้ยปูเป็นบ่
บ่ บ่มีอ้ายบ่ซื้อให้หนู
อ๋อคือเก่าเนาะ
เดี๋ยวให้แม่ดองให้
ห่อแล้วก็หยุม
เดี๋ยวสิไปเอา
ห่อแล้วก็หยุมหยุมขึ้นมาพี่น้องแล้วก็มุม
บับ
อืม
ฮ้อน
ข้าวเผ็ดแล้ว
ไปหา
ข้าวเผ็ด
ไปหนังมากินไป คักอยู่ แซ่บ อืม อร่อย อืม
เหมือนเดิม แต่เนี่ย
รักเพชรเหรอ
เผ็ด
ไม่ใช่หน่วยเพชรพี่น้อง พริก อืม หอน หอนหอนหอนให้ยังพี่น้องเอ้ยอากาศ หอนคักหอนแน่ อืม สวงคักเผ็ดๆ คือจนพยันหัวสูบ่ไหว อืม อุ้ยน้ำแม่พี่น้อง แดงจริงคือมึงเดียว อืม คักคัก